Reality, my mentality, everything changes so rapidly, and I'm ready for the never-ending fire. Dancing with my deepest dark desires, miracle, how empirical, don't know anything quite hysterical. Everything around me transpires as I fulfill my darkest desire. I'm coming to know.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Bright Naphat นะครับวันนี้พวกเราอยู่ในเกม The Legend of Spyro Dawn of the Dragon ครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็อยู่กับแขกรับเชิญของผมนะครับ มาต่อ
โอเค ต่อจากเมื่อวานเลย
Twilight Fall เออ Continue เตรียมตัวไอ้ด่านนี้แหละ
โอเค จัดไป
ฉาก ฉากสวย ไม่ใช่มันขึ้นหน้าโหลอีกนะหรือว่าไม่ขึ้นละ
นี่ขึ้นแล้ว
เพราะจากเมื่อเพราะจากเมื่อวานนะไม่ไม่ขึ้นละ
โหลดอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นเลยโหลดแมปอะ
อืมไม่เอา
เออจริงไม่ขึ้นละโคตรสวย เอาจาบอลไม่เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้อยู่ของดีดูนั่นนะ
ไปไม่ได้มั้งมันยังไม่ให้ไป มันบังคับอยู่
ลมลมมันลมมันกันโชว์อยู่ นั่นไงนั่นไงได้ละได้ละได้ละ โอเคแล้วก็ <laughs> เสียงแม่มเลย
ท่าอะไรซูเซ็
ชิปหาแล้วไง
อืม ท่าติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ อยู่นิ่งๆดีวะ นี่ไงจริงได้ท่าดินท่าดินท่าดิน นี่ไง เจ็บ
อืมโหลด
อืม คราวนี้ต่อสวยต่อต่อได้สวยเมื่อกี้ต่อได้สวยอยู่ เอาเลย เอ้ยสับแม่งเต็มหน้ากูเลย Hello motherfucker
เฮ้ย หลุด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค ฟรีมาแล้วฟรีมาแล้วฟรีมาแล้ว
อืม ไม่โดน
โอ้ย ไม่โดนสักไม่โดนสักคนอ่าได้ได้ละ เฮ้ยทุ่ม
ก็เฮ้ยมึงอย่าตีดิ
สวยขึ้น ได้ละ
โอ้ทางงับเต็มปาก
เดี๋ยวดิเอา
ไม่ได้ ก็เองอะดิไปไปเอาไปติดตรงนั้น ให้ไปนอกเลย
นั่นนั่นนั่น เอาดิ
ไม่โดน มันตีลังกาด
อดาจัดิ ได้ละเอาเฮีย
โอ้ย อือ
อืมกู กูลงไม้กูลงไม้ลงมือแม่มละ <laughs> กูต่อเอง เอาดิ ตีแม่มตีตีแม่ม ไม่สนใจ เชี่ย เลือดท่าผิดอ้าว
โอ้ย หลุด
สวย สวย กูแล้ว
อืมห่างฟาดแม่ง
โฮไม่ได้ โฮไม่ได้เอาจริงนะโอ้นะเอา เอาไอ้เหี้ย บอกบอกบอกเอาถ้าโฮไม่ได้ดีกว่าพอไม่มีโฮไม่ได้พอไม่มีโฮไม่ได้แล้วแม่งแม่งแม่งใช้แม่งอยู่อยู่คนลำบากเลย
ไหมไม่ มันก็เองใช้ไม่ถนัดแล้ว
เออ โอเคได้ละ ไอพี่พี่อะไรไหม
เขาดิไม่ได้อัพเลย ดูโลอัพท่าเดียวเลย
ลงจบ ถ้าความกลัวถ้าความกลัวถ้าความกลัวลงมา ดูนี่ถ้าถ้าเงาถ้าเงาใช้เท่าไหร่ผมแต่ผมว่าเฮ้ยถ้าความกลัวเฮ้ยถ้าถ้าความกลัวก็เอาเอาเอาได้นี่
ถ้าจะพิษพิษเยอะสุดแล้วมั้ง
สวย พิงเยอะสุด
แงบนิดเดียว เหลือแบบหาเลย
เดียวเดียว เฮ้ยถ้าไฟฟ้าอย่าติดเลย
ยังตี ตีผลึกเล่นอีกเปิดกอเปิดกอ
เฮ้ยเกาะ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 
อ้าว เฮ้ย
สัตว์เอ้ย
มีงี้ด้วย
เกาะพี่ไหม ดูจากทรง
น่าจะใช่อ่ะใช่เยอะ
นี่ไงจริงด้วย เอาเหี้ยแล้วกูกระโดดเพื่อ โดด
เออกดผิดอันมาอะ
อ่ะ
เอ้ยได้เกาะ
เกาะทอง จำได้มันจำได้มันจะมีมันจำได้มีเกาะมีเกาะอยู่เกาะอยู่บนบนภูเขาแต่ว่าอย่าเพิ่งก่อน เกาะผมเกาะผมนี่แหละ เฮ้ยตรงนั้น นะน่ะตรงนั้นนะเอาน่าเอา
save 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 ก่อน
ไม่ไม่เสียไม่ได้ไม่มีตีน พี่รู้แล้วผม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 ได้คอมโบใหม่แล้วพี่พี่ทุบพี่ทุบแล้วก็พี่ทุบแล้วแล้วเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงมันลงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบิดแอดผมบิดแอดใส่ เอ้ยสัตว์ โฮมิดแดดแมม
ยังอยู่ครับนึงนะ
ไอสัตว์เอ้ย
อย่าให้มันโลดสิ
ได้ละ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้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 นี่จบเฮ บอกแล้วมีโฮเมดดันแล้วโฮเมดดันแล้วชีวิตสบายขึ้น
ซ้ำเติมจริง
โอเคไปแล้วฟอ ของดีของดีของดี จะได้ไหม แป๊บหนึ่ง
อืม
ของดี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  อืม ไปต่อไปต่อเดี๋ยวขอดูขอสำรวจดูก่อนว่าตรงนี้ไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะมีแล้วนะ
ไปต่อไปต่อ ทุ่มดิ่งพระสุธา มันมาแล้วโว้ยเฮ้ยลบก่อนลบก่อน ชิบหายเพื่อนเราเลือดท่าผิด เอ้ยเฮียนักขนาดเออ อืม ดักดักแบบนี้แม่มเลย นี่สับ แง่ แบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ให้ให้มันล่วงให้มันล่วงพี่ให้มันล่วงนี่ไง <laughs> โคตรดี
มันร่วงเยอะแหละ ตอนเหวี่ยงมันร่วงเยอะแหละ
อืม มีธาตุโฮมมี
เพราะไงมัน
มีธาตุโฮมิดได้แล้ว
เพราะไงมันต้องซ้ำกับพื้นอยู่แล้ว
อืม มีธาตุโฮมิดได้แล้วไม่เราเราไม่เราไม่ชีวิตอยู่สบายขึ้นเลย
ใช่
โอเค ของดี ไร
ไปต่อ
ถ้าจะไม่ผิดผมผมว่าผมว่าตรงนี้มีเรื่องพนันได้เลย
เยอะ
ไร โอเค ครั้งนี้ครั้งนี้เดี๋ยวผมลองใช้ท่าไฟไปท่าหลังดิ ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่รู้อะไรไหมแต่ว่าแต่ไม่ท่าไฟไม่ท่าไฟไม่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 กินมานาสัตว์สัตว์
They found us.
อุ้ยเหี้ย พอมันเจอตัวแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย โหไม่ดัดเปิดก่อน สวย ให้มันล่วงพี่ให้มันล่วงให้มันล่วงให้มันล่วง ให้มันล่วงที่พื้นสวยโหไม่ดัด
Don't let them escape, or others will come.
จัดป้าย
ทัดพะเยา ต่อบ้างละ ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา
ปุ๊บ
โดนเคาน์เตอร์
โดนเคาน์เตอร์ส่วน
เหลือเคาน์เตอร์ มันเดี๋ยวจะได้ไม่มีตัวนั้นไม่มีไม่มีตัวนั้นทีไม่มีไม่มีตัวอะไรในที่นั่นเลย
อืมโดนเยอะ
นี่ไง
อืมกูปั่นกับพื้นเลยแหละ
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยปั่นกับพื้นก็ได้นะ
ไอตัวไอตัวนี้แหละปัญหานะ
ลูกวงช้าง
อ่า ไม่โดน พี่ระวัง
แป๊บ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเจ็บแป๊บแป๊บเกิดอาการจอยหลุดเฮ้ยแต่ว่าควบคุมกล้องได้นะ โอเค
โอเคได้แล้ว
รู้แล้วตัวค้าง จบแล้ว
ชิบหายมานาหมดมานาหมดมานาหมดเวรจริง เอากูกูพ้นท่านเอาเขียนได้ได้นิดนึงอ่ะแล้วก็มานาหมดละแค่นั้น โอ้ยสัตว์ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วขอเติมมานาก่อน พี่เอาเอาท่ากันต่อเอาต่อเอาท่ากันต่อที่ เฮ้ยอันเตอร์สวย อืม เฮ้ยเฮีย สวย
ตัวใหญ่ก็เหวี่ยงได้จ้า
งั้นก็ สัตว์เอ้ยมานาไม่มี
จบแล้ว
ไอ้กูจะเอาเหมือนได้มามามาตอบมันสักหน่อย
อ้าวเมื่อกี้พี่เหวี่ยงไปเกือบเจ็ดทีเจ็ดเจ็ดแปดทีเลยนะ
เออ
เขาเดี๋ยวติดบติดติดลมบน ลงบ่ได้อีก
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น ผมดีเพียบเลย ไอ้
พลาดเป้า
เชี่ยเชี่ยเออเดี๋ยวได้ก็ต่อโดนสักนิดหน่อย แป๊บหนึ่งขอเติมมานาก่อน แล้วก็ ว่าวเด็ก ไปละ ถ้าจะไม่ผิดถ้าถ้าไฟฟ้าผมอัพได้
อืมอัพได้แล้วมั้ง
ก็หนึ่ง สี่พัน ถ้าดินถ้าดินดีกว่าถ้าถ้าถ้าดินดีกว่าถ้าดินดีกว่า
โคตร
ถ้าดินถ้าดินมันมันมัน ดูดู damage อะไร
ไม่ใช่ damage แรงมันใช้เยอะ
โอ้ใช้เยอะ สวย ออมที่เหลือออมออมออมไว้ แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ มานะ โอ้ย
ก่องาน ก่อยงานอยู่ตรงไหนวะ
จำด่านนี้หมดแล้วไหมอ่ะ
ไม่น่าจะหมดนะ
นี่ เฮ้ยเอ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขาไอ้เขาเขามันจะมีเขาลูกหนึ่งที่ว่าที่มีอยู่ไอ้เจ้าไอ้ตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมจะพยายามเอาเอาตอนแรก
เนี่ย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  ไม่ใช่ลูกนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่มันไอ้อันอันอันไม่ใช่มีต้นไม้กั้น หรือว่าอันเมื่อกี้คืออัน
อืมหรือว่า
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูตรงนั้นดิ
ไอ้ดีวะ
ก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรไหม
เนี่ยอยู่นี่เอง
นี่ไงเกาะเกาะผมถ้าจะไม่ผิด ไอ้สัตว์ เกาะหางนี่
อืม
จริงด้วยกับผม
ใช
แป๊บหนึ่ง่ โอเค
ไปให้เดินเรื่องมาเดินต่ออีกว่ะ
เออ อันนี้อันอันอันนี้ เออใส่แล้วดีขึ้น ดีกว่า พี เอส สองอีก พี เอส สองไม่ใส่แล้วเหมือนเหมือนลิเกเลย
อืม
แบบท่าน้ำแข็งท่าน้ำแข็งละก่อน
ไปลบต้นไม้ก่อน
เฮ้ยธาตุดิน ธาตุดินธาตุดิน ใช้แล้วได้ไหม โอเค
I'll wait for you at the top of the cliff.
เดี๋ยวข้าจะรอในในในยอดเหวนะเอ้ยยอดเขา
ฮันเตอร์ไปโคตรเร็ว
เออพวกกูพวกกูไม่บินอยู่พวกกูบินได้ฮันเตอร์ไม่ไปไปไปนู่นแล้ว
อืมแถวนี้มีของดีอยู่นะ
เออเนาะ สวิงพี่เดี๋ยวพี่พี่พี่สวิงตรงตรงทางขวาดิ ได้ไหม สวย แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืดเดี๋ยวผมยืดยืดตรงนี้ฮะ สวยงาม โอเคแล้วก็สวิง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 กลับมา เฮ้ย พี่เกาะไว้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสวิงทางซ้าย ไม่ต้องสวิงแล้วกูว่า
<laughs> ไปไหนเนี่ย
พ้นพ้นแล้ว เออดี
จะรีบไปไหน
โอเคเรียบร้อย ไปยังยังเหลือเวลาให้ให้ให้อีก chapter หนึ่ง
ไปไปไป
ว่าแคปไป chapter ดีกว่า
แคปชัตเตอร์ดีกว่า
Go.
ไปเถอะ
Tell Ignitus I found them.
ไป ไปไปพูด ไปบอกอินในตอนว่าฉันว่าข้าเจอมาแล้ว
It's no use.
โอ้ยไม่มีประโยชน์เลย
Maybe if we tried twisting it.
แล้วถ้ามันบิดบิดมันล่ะบิดอะไร
Twist what? It's magic.
มันเป็นเวทมนต์
<laughs> I can watch this all day.
ข้านั่งดูได้ทุกวันเลยนะเฮ้ยทุกวันทุกวี่ทุกวัน
The Dark Master.
Dark Master
He's returned, hasn't he?
เขากลับมาแล้วใช่ ไหม
I'm afraid so.
เขาคิดว่างั้นแหละ
Just shortly after your disappearance,
ตั้งแต่ที่เจ้า หายตัวไป
he struck quickly, fueled by hatred and malice,
เขาเขาเขาลุ่งโลดลุ่งโลดลุ่งโลดเร็วมาก
reclaiming the throne at the temple.
ครอบครองบัลลังก์ใน ในวิหาร
Through some dark magic, he now suspends above the land, a symbol of his dominance.
ด้วยด้วยด้วยมนต์ ดำ โอ้ยเฮีย ไปไม่ทัน
We've been at war ever since, and every day,
แล้วทุกวันทุกวี่ทุกวัน
his forces grow stronger,
กองทัพของเขาแข็งแรงขึ้น
and ours
และพวกเราก็สูญเสียความหวัง
I failed.
ข้าพลาด
They were all counting on me, and I failed. How could I let this happen?
ทุกทุกคน เชื่อเชื่อเชื่อ ข้าแต่ว่าข้า
Some things are beyond your control.
ข้าพลาด
You shouldn't blame yourself.
บางสิ่งมันก็เนื่อเหนือการควบคุมเจ้าไม่ควรด่าตัว
Spyro,
เองสไปโร่
you are lucky to be alive.
เจ้าโชคดีแล้วที่ที่อยู่เจ้าพวกเจ้าทุกคนเลย
All of you. That was no ordinary creature back there.
ไอ้นั่นน่ะไม่ ไม่ใช่ตัวอะไรหรอก
It was an ancient earth golem from the deep.
มันคือโก เลม จากจาก จากเบื้องล่าง
They are the embodiment of destruction summoned by Malefor himself.
ถูกสร้าง โดยมาเลฟอร์
These are dark times.
นี่คือเวลาอันที่นี่นี่คือเวลาที่ มืดมิด
He needs to be stopped.
เขาต้องหยุด เขาต้องถูกหยุด
I have to stop him.
ข้าต้องไปหยุดเขาเดี๋ยว
Whoa, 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 slow down, tough guy.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
You don't need to go around picking fights. I mean, we just woke up after being frozen for three years.
พวกเราไม่ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรนะ ตั้งแต่ที่ที่พวกข้าพวกข้า โดนแช่แข็งไปไปนานแล้ว
Got stuff to do. What the?
เฮ้ยอะไร เนี่ย
Is she sleeping? Hey!
นางนางนางง่วงนอนเหรอเฮ้ย โดนเต็มเต็ม กวนตีนนะไอสัตว์
<laughs> สมควรโดน
สมควรโดน คอล่า ซินเดอร์ซินเดอร์แม่งซินเดอร์แม่ง recovery โคตรเร็วเลย ว่าเชต้า
Dragons.
มังกรเนาะว่า
Do you have such little respect for our laws that you form an alliance with the very ones who caused all our misfortunes?
เจ้าเจ้า มีความเคารพเคารพกับกฎของพวกข้าเจ้า ไหมเอ้ยพวกข้าไหม ที่ไปผูกพันธมิตรกับ
Chief Prowess.
พวกพวกที่ไม่เชื่อเชื่อใจไม่ได้
Malefor. He alone is the one responsible.
ชิปพอรัส มาเลฟอร์คือคือเป็นคนทำคนเดียว
This dragon is our last hope.
มังกรพวกนี้คือ คือความหวังสุดท้าย
You must see that. Yes, yes, the purple dragon.
เจ้าต้องเปิดตาหน่อยใช่ใช่มังกร ม่วง
I know this story, but unlike you, I have not forgotten what they say Malefor was like when he was young, and I have not forgotten either what she has done.
ข้าก็ รู้ แต่ไม่ใช่เจ้า เอ้ยไป ไม่ทัน แล้วข้า ข้าก็ไม่ลืม
I relied on you, Hunter,
ว่าสิ่งที่ นางทำอ่ะคือนางทำอะไรบ้างไว้ บ้าง
as I must rely on all of us in this village to protect it. But you chose to abandon us
ไปไม่ทัน
and bring the dangers of the outside world with you when you returned. The dangers are already around us. Don't pretend to ignore them.
ไปนึงไป นึง
Hey, can't you guys just stop arguing? It's getting awkward for everybody.
Rublin! In the valley!
กลับไปเล่น ในหิว
Prepare your weapons!
เตรียมตัวอาวุธสปาสปาวุธสปาวุธเร็วๆมาแล้ว
Now see what you've done?
เดี๋ยวนี้ว่าเจ้าทำอะไรลง ไป
Let us go.
ปล่อยข้าเถอะ
We can help.
พวกข้าสามารถช่วยได้
Our warriors can handle this.
นรกนรกข้าพวกข้าทำได้อยู่แล้วแหละ มันมาแล้วโว้ย เฮ้ย
Now is not the time to be stubborn.
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดื้อดึงแล้ว
Hey, a lot of weird stuff happens when they get upset. I'd listen to them if I were
ขอไม่ขออันนี้ขอไม่แปลควบขอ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 สตาร์แล้วกัน ขอไม่แปลขอไม่แปลขอไม่แปล พูดมากชิบหาย โอเค There is Dragon Bite knock enemy in the into the air เฮ้ย อ๋อท่าเสย
Form a defense!
สองเอ้ย
โอ้ยอย่าล้างสิ
ผมจะผมจะผมจะกัดระยะผมจะกัดระยะกัดระยะกัดระยะเฮียละโฮมิดดัตแมม สวย แป๊บพี่พี่แทงทีเดี๋ยวผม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 เดี๋ยวมันตอด โยนงานแม่มเลย ไอ้เหี้ย จะคอมโบท่านี่หน่อยแม่งคอมโบโคตรยากเลย
มึงเนี่ยแหละหาอุ้ยพังงอน
ตายหาตัวนี้
มึงเนี่ยหาเรื่องกูจริง
พี่สวย เปลี่ยนตัวคนละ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 ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวโฮมไปได้ทีเดียวเลย นี่ไง ฮะฟิลลี่โมโอเค จับ ต่อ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  แล้วก็ทุ่มลงนี่ไงเชี่ยเอ้ย เฮ้ย
มั่วแล้ว
มั่วแล้วมั่วแล้วนี่มั่วแล้วมั่วแล้วเฮ้ยต่อได้อยู่ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่โอ้ไม่แดดเอาเฮียไม่ไม่ไม่โดนสักตัวเลยพี่เออข้าถ้าลงได้ถ้าลงได้อยู่ เชียบหาแล้วไงมานากู อืมได้ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย กูกูอยู่ไหนของกูเนี่ยอ๋อ ไอชีพอรัดไม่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 นั่นไว้บัง เฮ้ยพี่สวย ผมไม่ได้ไม่ได้มานาไม่พอ เฮ้ย โฮไม่ดัดใส่ เฮ้ย อืม เผาประชาบานิชาบานินักกิจศพแม่ม สปาร์ค
Look, dragons!
ดูดิมังกร
Yes, we are saved!
ใช่
Woo!
พวกข้าพวกข้าพวกพวกข้าปลอดภัยแล้ว
Those are dragons!
ชิบหายนั่นไม่ใช่
We are all gonna die!
มังกร พวกข้ากำลังจะตายแล้ว มึงดูเป็นมึงดูไงเป็นมังกรวะไอสัตว์เอ้ย
<laughs> สายตามทำจากอะไร
เชี่ยเท้าน้ำแข็งไอตัวนี้ไอพวกนี้แพ้เท้าน้ำแข็ง สามเสย โอ้เนาะจับไม่ได้พวกนี้ สองสาม เอ้ยอ้าวชิบหายเอาโอเคอย่างนั้นก็ได้ตัวนึง แล้วบ้านแล้วบ้านบ้านไหนต่อ
อ๋อ ไม่มีแล้วไฟไม่ลุก
สวย นี่ทอร์นาโดทอร์นาโด ชิบจบทีมานาโก หมดเลย
นี่ไงตัวเพิ่มมานะอยู่นี่ไง
ชิบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย จับไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย จับไอ้สัตว์จับไม่ติดอีกโคตรเหี้ยเลย เสยจับกูจับเสยแม่งเฮ้ย สวยสวยสวยมาหน้ามาหน้ามาหน้า อืม ท้าไฟฟ้าเอ้ยท้าน้ำแข็งนี่แหละท้าน้ำแข็งนี่แหละ แล้วก็ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง ถ้าถึงพื้นถ้าถึงพื้นเมื่อกี้นะ ไอ้เหี้ย จบเอ สวย ทำไมเออ สวยสวยพี่สวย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 
<laughs> ไปอะไรกับลูกค้า
อืมต่อกาอากาศเฮ้ย เฮ้ยพี่พี่พี่ เวนจริงละ หรือ น้ำแข็ง sniper อ้าว
หมดแล้วมั้งเนี่ย
หมดแล้ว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 ไปเติมมานาเอาเชี่ยเอ้ย สปะสบอม
Is everyone all right?
ทุกคนปลอดภัยดีไหม
No.
ไม่หรอก
Meadow is missing.
เมโดถ่ายตัวไป
He had gone upstream to search for herbs this morning and has not returned.
เขาไปหาสมุนไพรแต่ตอนเช้าแต่ว่าไม่ยังไม่ได้กลับมาเลย
We have to go find him.
พวกเขาต้องไปหาเขา
No.
ไม่
It's too dangerous to mount a search now.
มันอันตรายเกินไปเฮีย
I'll go.
ข้าจะไปเอง
I'll find your missing friend.
ข้าจะไปหาสหายของเจ้า
Hunter can come with us.
ฮันเตอร์มาได้นะ ยากเหมือนกัน
You are free to act as you see fit, but Hunter stays here.
ถ้าเจ้า ทำได้ก็เจ้าก็ทำไปแต่ฮันเตอร์จะอยู่ที่นี่
However, if you remain true to your word and come back with Meadow,
แต่ว่า ถ้าเจ้าทำถ้าพูดถ้า ถ้าถ้าเจ้าพูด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 ความจริงข้าก็จะ
I may reconsider.
ยอมรับ
Don't bother returning before then, as you'll likely succeed only in attracting more grublins to our village.
แต่ว่าอย่า อย่ามาอย่ามาอย่าอย่ากลับมาด้วยตีนแล้วกันกลับมาอย่ากลับมากับตีนแล้วกัน
วัด
ไอ้ตีนไอ้ไหนไหนไอ้พวกไอ้พวกเฮี้ยนั่นน่ะ
อ๋อ
แปลแบบรวบรวบแม่มเลย แต่วันนี้แต่วันนี้ดูทรงแต่วันนี้วันนี้ดูทรงได้สอง
โอเคหยุด
chapter หรือว่าหรือว่าเฮ้ยหรือว่าหรือว่าตัดไหมตัดดีกว่า
แต่ดีกว่ามันเยอะแล้ว
เออ ตัดดีกว่าตัดดีกว่าเฮ้ตัดจบ